Hello Hello กลับมาตามสัญญานะครับสำหรับ Animation vs Minecraft ซึ่งเมื่อวานป๋าสัญญาไว้ว่าจะ React 2 EP ไปเลย เดี๋ยวจะทำตามสัญญานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะ React ทั้ง EP 28 แล้วก็ EP 29 ไปดูกัน กลับมายังเรื่องราวของพี่เหลืองและพี่ฟ้าซึ่งได้ไออุ๊ย เฮ้ย วิลเลเจอร์มันมีสองฝั่งเหรอทุกคน อุ้ย เดี๋ยว โอ้ย มีไอคอนนั้นแล้วทำไมยังต้องกลัวอยู่อีกอะ อันนี้คือวิลเลเจอร์ตัวร้ายตัวโกงใช่ไหม โอ้ย ใส่ไม่ดีมากๆ เฮ้ย บอกดีๆก็ได้ไม่ต้องผลัก เฮ้ยผู้กล้าของเรามาแล้วพวกเรารอดแล้ว เป็นไร ฉันมีไอคอนนี้ที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ ไอ้สองคนนี้เหมือนจะเป็นผู้รู้ป่ะ ตามมานี่ เริ่มไปปฏิบัติการได้ โอเคใช้มือขุดดินได้ใช่ไหมทุกคน อันนี้เป็นแผนกองโจรเหรอ ตรงนี้มีห้องลับอยู่ โอเคทุกคนกำลังจะสร้างฐานใหม่เหรอ อ๋อไอคอนนี้มันจำเป็นต้องใช้คาถาในการใช้ มันอยู่ๆใช้เลยไม่ได้ถูกไหม ก่อน โอเคมีดาบเอาไว้ต่อสู้แล้ว อ๋อดูเหมือนว่าวิลเลเจอร์ทั่วไปเนี่ยจะไม่ชอบการต่อสู้ถูกไหมทุกคนต้องเป็นวิลเลเจอร์ นักรบเท่านั้นถึงจะสู้ได้ถูกไหมอ่ะ อ๋อต้องทำการปลุกเสกก่อนด้วยถึงจะใช้ได้ มา เรามาซ้อมรบกัน โอเค ได้เพชรมาแล้วทีนี้เราก็จะทำดาบเพชรได้วู้ดูนี่สิทุกคน ว้าว ทีนี้เราก็จะมีคาถาเหมือนไอ้คิงส้มแล้ว ใช่ไหม เอาละ โอ้โห พระเจ้าช่วยพี่เหลืองเรานี่ สุดยอดไปแล้ว ให้ป่าเดานะเดี๋ยวฝั่งวิลเลเจอร์ก็จะมาช่วย จะมาช่วยเราจัดการไอ้คิงส้มด้วยถูกไหม อันนะ ขอบคุณมากทุกคนขอบคุณมาก ฟ้า โอ้ดูดิดูดิ มันเป็นรองแค่ไอ้นี่เฉยๆนะเนี่ยเป็นรองแค่ไอคอน Minecraft เฉยๆนะ ไอคอนนี้เนี่ย โอ้โห โดบได้พลัง buff มาแล้ว มาเจอ3 รุม 100เป็นไงโหไปสะทกสถาน ได้หมด ได้หมด มากันทั้งหมู่บ้านก็ได้หมด โอเค แล้วสองคนนี้เขาจะไปไหน โอ้ยพวกมันหนีไปแล้ว มีไอคอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก จะธนูมาเป็นล้านอันก็ทำอะไร พวกเราไม่ได้เมื่อไอคอนนี้อยู่ในมือเรา เฮ้ยหัวหน้าครับ พวกมันต่อต้านพวกเรา นี่เขาไปไหนเนี่ย เข้ามาในถ้ำแล้ว อุ้ย โอ้มันยังอยู่ ตัวพ่อตัวแม่มันยังอยู่มันอยู่สัก อย่านะ นี่ตัวลูกมันใช่ไหม เฮ้ยไอคอนนี้นี่หว่าที่ทำให้พ่อแม่ฉันหายไป นี่ ไอคอนนี้ สามารถเสกได้นะ อ๋อ โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่องโอ้โหมีสัตว์เทพมาช่วยอีกตัวหนึ่งแล้วนะ ไม่ใช่สัตว์เทพดิน่าจะเป็นสัตว์ประหลาด อุ้ยไอ้นี่มันเป็นจอมเวทเหรอ เฮ้ย โหมันก็มีนักธนูเหมือนกันนี่ว่า นักธนูสามารถใช้วิชาเงาพันล่างได้ โอ้ตายแล้ว พี่เหลืองต้องมาช่วยแล้ว และเขาก็มาพร้อมกับสัตว์ประหลาดที่ตัวใหญ่ที่สุด ในเกมนี้ จงหนีไป พวกแกไม่รอดแน่คนอีสานถ้าแกไม่หนีไป ว้า ว้า พวกเราชนะแล้ว โอเค พร้อมหรือยังพี่ฟ้าลาก่อนทุกคน หวังว่าจะไม่พบกับเรื่องร้ายนะโอ้โหแล้วบัฟพลังเงี้ย คิงส้มก็คิงส้มเถอะ แกไม่รอดแน่ คนคิงส้ม โอ้โหแต่มันมีไอคอนไมครับ2อันนี่หว่า เอาละมาบู๊กันต่อ โอ้โหมันมีไอคอนไมครับมันสามารถแม้กระทั่งสร้างกองทัพของตัวเองได้อะ ไอ้บ้าเอ้ยแต่ดูเหมือนว่ามันไม่สามารถสร้าง Stickman ได้นะ โอ้ ย โอ้ โอ้โห ว้าว เหลือแต่พี่เขียวคนเดียวแล้ว เกือบจะครบทีมแล้ว ไปแยกไอคอนไมครับมันคืนมา อย่าให้มันลอยนวลดูดิมันสร้างได้แม้กระทั่งไอตัวเนี้ย โอ้โห มันทำได้หมดทุกอย่าง เหมือนสีดำเนี่ยจะเอาไว้แบบสร้าง ตัวละครนะส่วนสีขาวเนี่ยจะไว้แบบเป็นอาวุธอ่ะ โอ้ย โอ้โห โดนเต็มๆมันยังไม่ตาย เอออย่างนั้นแหละ จัดการ โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้แล้วมันได้ทำงานร่วมกันกับกระทา อะไรอีกวะเนี่ย มา EP 29 ต่อเลยทุกคน พี่เขียวรู้ไหมข้างนอกเขาเกิดอะไรขึ้นข้างนอกเขาเกิดอะไรขึ้นบ้างพี่รู้ไหม แหมมาอยู่ในโลกแสนสุข <laughs> สีม่วงหายไปไหน มีใครเห็นสีม่วงบ้าง <laughs> เคยแต่ได้ยินพูดจาภาษาดอกไม้นี่พูดจาภาษาดนตรี <laughs> โคตรน่ารักเลย พี่เขียวข้างนอกเขาแย่แล้วนะ พี่ต้องเร่งมือหน่อย โอ้แล้วไอ้คิงส้มมันได้แบบ ไมค์คราฟขาวกับไมค์คราฟดำเข้าไปในคาถา อ่ะมาพูดจาภาษาดนตรีกันต่อ ในโลกนี้นะแม้กระทั่งซอมบี้ <laughs> ยังน่ารักแต่คิดดูแล้วกันนะ ซอมบี้จะไม่ทำร้ายเราซอมบี้จะชวนมาร้องเพลง โอเคพูดจาภาษาเดียวกันแล้ว Where is the สีม่วง ทางนี้แน่นะ ทางนั้นแน่นอน <laughs> ขอบคุณมากๆ <laughs> ชอบว่ะ <laughs> ตัวอะไรวะ วิลเลเจอร์นักร้อง หมู่บ้านแห่งเสียงดนตรี โอเคเราอาจจะต้องเปลี่ยนเครื่องดนตรีนะเพื่อที่จะคุยกับพวกเขารู้เรื่อง การตามหาสีม่วงนั้นเราจะเป็นต้องใช้สีเขียวเท่านั้น เจ้าพูดจาภาษาอะไรฉันฟังไม่รู้เรื่องเลย เอ้ามันโยนทิ้งไป โอ้โอ้โอ้คิด เออ เออ อ๋อคุยกับเขาต้องใช้การร้องเพลงไม่ได้ใช้เครื่องดนตรี โอ้แล้วนี่มันพรสวรรค์พรสวรรค์โดยแท้ทรูของพี่เขียว แม่ ยังอย่า พึ่ง ตามหาสีม่วงก่อน เอาละเขาไปทางนั้น เขาวิ่งไปทางนั้นใช่ไหม ใช่แล้วละเขาวิ่งทางนั้น วิ่งไปทางนั้นตามฉันมา โชคดีนะ ใช่เปล่า <laughs> อยากชอบอะตอนนี้ <laughs> เอาละแล้วทีนี้เราต้องพูดจาภาษาอะไรกันต่อ อย่าบอกนะไอ้ลามะก็ร้องเพลงได้ <laughs> ใช่แน่เลย beatbox beatbox อ๋อเขาจะชวนเขาจะขายของ โอ้ยัดเยียดอย่างนี้ไม่เอา นี่มาดูของฉันสก่อนฉันมีทุกอย่างเลยนี่ทั้งนี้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 แต่ไม่สนใจสักอันเลยเหรอเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวก่อนมาดูนี่นี่นี่และก็นี่ฉันมีทุกอย่างที่นายต้องการ อุ้ย มันอยู่นู่นเฮ้ยอย่าเพิ่งขายของกลับมาเดี๋ยวนี้นะ กลับมาเดี๋ยวนี้ สีม่วง ฉันอุตส่าห์ไว้ใจนาย ก็อยู่ในโลกนี้คุยเป็นเสียงดนตรีหมดเลย บ้า ใช้เสียงดนตรีทำเป็นอ็อบเจกต์ได้ด้วย เจอหน้าขออัดหน้าสักทีเหอะสีม่วงเนี่ย นี่รู้ไหม เพราะนายอ่ะทำให้พวกพ้องของฉันต้องตกที่นั่งลำบากทำอย่างนั้นทำไม เริ่มดราม่าแล้วทุกคนเริ่มดราม่าแล้ว นายอ่ะเคยทิ้งพวกเราให้ตกลงไปด้วยทำอย่างนั้นทำไม สีม่วงบอกคุปปาก ไม่ใส่ปีกตั้งนานแล้วล่ะพี่ถ้างั้น นี่ นายลองคิดดูดีๆว่านายจะเป็นคนดีหรือเป็นคนชั่ว เป็นป่าไม่พูดนะ ป่าชัดอย่างเดียว <laughs> มาทำกับพี่น้องป่าแบบนี้ นั่นคือพ่อแม่เขานี่นา นี่เราจะมาดูอดีตของเขาเหรอ อ๋อ พูดไม่ออกอะฉากเมื่อกี้ แต่คือเข้าใจทุกอย่างนะ แค่ไม่ได้พูดบรรยายแค่นั้นเอง โอเค ทุกคนมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะ อย่างนั้นแหละ ต้องอย่างนั้นแหละ จบพอไหม จบแล้ว น้ำตาซึมเลยเมื่อกี้ นี่ถ้าเป็นเด็กๆนะคงร้องไห้ไปแล้วอ่ะ โหยทุกคนเป็นตอนที่แบบเมื่อกี้ปรับอารมณ์ไม่ทันน่ะยังแบบอยากจะซัดหน้าไอ้สีม่วงอ่ะแต่พอไปรู้ภูมิหลังของเขาแล้วเนี่ยโคตรน่าสงสารเลยอ่ะเขาจำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้นเพื่อที่จะตามหาพ่อเขาใช่ไหมได้อยู่กับฝั่งสีส้มที่เป็นคนครอบครองพลังทุกอย่างเนี่ยจะเป็นทางผ่านเพื่อที่เขาจะได้ไปหาพ่อของเขาอย่างนั้นใช่ไหมป่าเข้าใจถูกใช่ไหมโอ้โหแบบเศร้าอ่ะเศร้าเลยแต่ไม่เป็นไรพลังแห่งมิตรภาพกลับมารวมกันทุกคนแล้วนะแล้วดูเหมือนว่าสีม่วงจะได้ไอคอน Minecraft ไปแล้วแล้วตอนนี้เขาเป็นพวกเราแล้วสถานการณ์น่าจะดีขึ้นแล้วนะต้องดูต่อตอนหน้าแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะเดี๋ยวไว้ไปดูตอนหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ